โอ้โห ไม่ลุกยากเย็นยังวะ
เฮ้ย
แม่นาง
แสงสองรู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา
เป็นมนุษย์ด้วย
ที่ใดเนอ แห่งนี้ อาย แต่ที่ ใด เลี้ยวซ้ายและขวา และขวา ข้าตกใจ เอ็นี่เขา
อ้าว
เป็นใคร แปลกใจจริงเสด็จพ่อเสด็จแม่
เดี๋ยว
ผมจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เจ้าไม่ต้องกลัวข้าหรอกเดี๋ยว
มันเกิดอะไรขึ้น นี่ท่านเป็นใคร
ไม่ต้องกลัวข้า
ไม่ได้เจอนานเลย
ข้าน่ะกลับลงมาในน้ำแล้ว
คิดถึง
เจ้าเจอข้าน่ะก็ดีแล้ว
นี่ท่านเป็นใครกันบอกข้าไม่ได้หรือเปล่า
ข้าให้นามว่านาคิน
หมายความว่ายังไง
ที่นี่นะเขาเรียกว่าปากป่องช่องบาดาล
บาดาล
ใต้น้ำข้าเป็นพญานาคราชไง
ขอเดชะเพคะหม่อมฉันเป็นมนุษย์มีชื่อว่าแสงโสมถูกพี่สาวที่ชื่อว่าริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่สาวเจ้าเนี่ยนะ โอ้โห รูปร่างอย่างเจ้าเนี่ย สวยขนาดนี้ยังถูกรังแกได้ ข้านะเจอเจ้าครั้งแรกข้าก็อยากช่วยนะ แต่ว่าข้าไม่มีฤทธิ์ขนาดนั้น เดี๋ยวจะพาไปหาเสด็จพ่อให้เสด็จพ่อเป็นคนช่วย
เพคะ
ไป
ท่านพี่ หยุดอยู่นี่
เอาเดี๋ยวเดินเลยพี่ไปแล้ว รู้ทางไปไงน่ะ
หมอฉันมาเอาตังค์
อ๋อ
เขาไปเอาเบี้ยคนชรา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เรนูนะคะ กลับมาแล้ว
มานี่มานี่ อยู่ข้างหลังข้าไว้
นี่หมายความว่ายังไง ท่านพี่ขัดคำสั่งท่านพ่อ ท่านพ่อเลยสั่งเอาไว้ ว่าห้ามนำมนุษย์มาที่ถ้ำบาดาลไม่งั้นจะเกิดอาเพศหมายความว่ายังไง
พี่ไม่ได้เป็นคนพาเขามา เขามาที่นี่เนี่ยเขาพลัดตกลงมา พี่เป็นคนช่วยเขาเอาไว้ แล้วมนุษย์ตาดำๆแบบนี้น่ารักแบบนี้จะปล่อยให้ตายได้ไง
ไหนดูดิ
เนี่ย
จริงปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะ ถ้าท่านพี่ไม่อยากเดือดร้อน นางมนุษย์ผู้นี้ น้องขอ และจะอุบไว้เลยพี่ไม่พูดน้องไม่พูดทุกอย่างจบ โอเคป่ะ
ไม่ได้หรอกเขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็น พี่ต้องช่วยเขาไว้ ก็จะมาของ่ายๆแบบนี้คงยกให้ไม่ได้หรอก
ท่านพี่ ถ้าเป็นเช่นนั้น เรามาวัดกันไหมเล่า เรามาสู้กันตัวต่อตัวใครชนะได้ผู้หญิงคนนี้ไป
ท้าพี่สู้เหรอ ได้ พี่จะสู้
สู้เลยเพคะ
มา
ข้าจะปกป้องเจ้าเองแม่นางเอ๋ย
ขอพระทัยเพคะ
มาอยู่กับพี่ดีกว่ามั้ง
ไม่น่าเชื่อเป็นพี่น้องกัน
ทำไมอ่ะ
เปล่าเพคะ
มา
ไปอยู่ข้างหลังข้า มา
เอ้า
หยุดนะ นาคินผู้ชม
พ่อข้าเอง
นี่มันเรื่องอะไรกันลูก
ท่านพ่อ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรกัน
ท่านพี่นาคิน นำนางมนุษย์ผู้นี้มาซุกซ่อนไว้ในถ้ำ ฝืนได้กฎท่านพ่อพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมไม่ได้เป็นคนพาเข้ามา มนุษย์คนนี้นะเขาพลัดตกมาเองกระหม่อมเนี่ยช่วยเหลือเอาไว้ก็จะพามาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อแหละแต่นู่นมุชงมาถึงไม่ฟังเหตุผลจะมาขอผู้หญิงคนนี้ไปจากกระหม่อมกระหม่อมไม่ให้หรอกพระเจ้าค่ะ
เอาละลูก เจ้าอย่าทะเลาะกันเลยนะ เพราะว่าพ่อเนี่ยรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้นางเป็นมนุษย์ แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเราแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็หมายความว่านางน่ะยังไม่ถึงคาดข่าวตาย แต่ที่สำคัญ นางก็จะอยู่รวมกับพวกเราที่เป็นพญานาคไม่ได้หรอก ทางที่ดีที่สุด พ่อจะต้องนำนางมนุษย์ผู้นี้ ไปส่งบนเมืองมนุษย์นะลูก
จะไปส่งบนเมืองมนุษย์ได้ยังไงมนุษย์คนนี้นะเขาพลัดตกลงมาเขาไม่สามารถขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ได้แต่พ่อก็รู้อยู่แล้ว
ขึ้นได้ลูก มันมีวิธี วิธีที่พ่อพูดถึงนี่ก็คือ จะต้องพานางมนุษย์ผู้นี้ ไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
กระหม่อมไม่ได้ยินคำนี้มานานมากเพราะไม่มีใครตกมาเลยกระหม่อมขอขันอาสาพาผู้หญิงคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอกลูก เจ้าน่ะพาไปไม่ได้
เอ้าทำไมกระหม่อมจะพาไปไม่ได้อะ
ก็เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้า มันไม่บริสุทธิ์พอนะลูก
กระหม่อมนี่นะไม่บริสุทธิ์
ใช่
เห็นทีว่าในนี้คงจะไม่มีใครแล้วล่ะ นอกจากข้าผู้ชมท่านพ่อ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย ลูกอาสาพานางไปอาบน้ำว่านยาเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้
อ้าว
เจ้าก็พาไปไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้าน่ะ ยังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
ลูกก็ไม่ได้ท่านพี่ก็ไม่ได้และแบบนี้นางจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
มันมีวิธีลูก และคนที่เหมาะสมที่จะพานางมนุษย์ผู้นี้ ไปอาบน้ำว่านยาด้วยใจบริสุทธิ์ที่สุดก็คือ
ใครพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าเอง
ทูลลา
เฮ้ย ไปไหนอะ
ไปรับตังค์ก่อนถ้าคนนี้บริสุทธิ์กูไม่อยู่แล้ว
กูบริสุทธิ์ใจไง
ขอบคุณครับ
นี่แม่อีโด
ว่าไงจ้า
ฟังพี่ดีนะน้อง
จ้า
รีบออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าดำน้ำอึดดำขึ้นไปเองเป็นตายก็ช่างมันเชื่อพี่เถอะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ได้ลูก
ทำไมท่านพ่อ
พ่อเนี่ยต้องพานางไปอาบน้ำว่านยา เพราะว่าพ่อเนี่ยบริสุทธิ์ใจมาก เพราะฉะนั้นแล้วแม่นาง
เพคะ
อยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
ผมฉันอยากจะกลับแล้วเพคะ
อ่ะ ถ้าอยากจะกลับเมืองมนุษย์มา ตามพี่มา
พ่อ
ตามข้าพเจ้ามา
ขอให้เจ้าเดินทางโชคดีนะ
จงฟังสักนิด คิดหน่อยเถอะนะ นะนางเอกในตาติตี เจ้าจะมีรักได้ก็ดูกันให้ดีๆอย่าให้ใครย่ำยีเหยียดหยาม
จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
อยากบอกคนดีว่าพี่เสียดายพ่อเขาใจร้ายเรียกร้องไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวพี่จะเฝ้าประคอง พี่นี้รักน้อง นั้นนั้น เออไปเถอะไปไหนจะไปไหนก็ไปโชคดี
เชื่อพี่เถิดนะใช่จะมโน ไปอยู่กับพี่ นะโมไม่ดู เอาหนู ฟังปะเนี่ย
ไปโชคดี
ถึงธรรมดาแต่ก็น่าเอ็นดู เชื่อเถิดพระทูร้องถาม
เห็นใจเธอนาเธอว่าเป็นน้องวันนี้ปอยต้องขอตัวพี่อยู่รวมกันมันน่ากลัว ไม่อยากปวดหัว
ไม่ใช่
คอยห้ามกลัวจะซ้ำรอยน้องปอยขอ ลา ขอกลับไปหา สอนราม
อดเลยทีนี้
แม่นาง
โชคดีนะ
เราจะพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยา
ไปเลยเดินทางปลอดภัย